สวัสดีชาวโซเชียล ได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์กันอีกแล้วครับ วันนี้วันจันทร์นะครับ เรามาเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ออกไปทำงานกันครับ หัวกลมชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุมนะครับ โอเค เช้านี้เรามีธุระนะครับ เมื่อวานเราก็มีธุระไปงานรับปริญญาหลานชายนะครับ วันนี้ผมมีธุระต้องเอารถไป check up นิดนึงนะครับ ก็เลยต้องลงมาดริปกาแฟกันยามเช้าแบบเร่งด่วนกันหน่อย แต่ยังไงวันนี้ไม่ค่อยเร่งด่วนมากครับ ยังมีเวลาอยู่ผมใช้ลาวโบรเวนนะครับ ในการดริปโอเค แล้วก็มีใบเอิ๊กอ๊ากด้วย เราใช้ดริปpatagonia รอเวลากาแฟสักครู่ครับ เอ เริ่มต้นด้วย หนึ่งช้อนชาของใบเอิ๊กอ๊ากนะครับ หลังจากนั้นก็ ราวบริเวณ โอเค ใส่ได้เลยครับ เรียบร้อย บดนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรารอกาแฟสักครู่นะครับเอบดกาแฟเรียบร้อยนะครับ เราก็เอากาแฟใส่ลงไปในดริปpatagonia เรา โอเคครับ แล้วก็น้ำร้อนเดือดแล้วนะครับ ก็เอาใส่ลงในกาที่เราจะใช้ดริปเลยเรียบร้อย หลังจากนั้นก็บูมกาแฟได้เลยครับโอเค บูมกาแฟ สามสิบ วินะครับ โอเค หลังจาก สามสิบ วินะครับ ก็น้ำหนึ่งได้เลย โอ้โห ครีมมา มาแล้วครับ สวยงามเลย ค่อยๆดริปนะครับโอเค เดี๋ยวเรากาแฟลงแล้วไปทานกาแฟกันครับ ไปนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอกาแฟลงหมด แล้วเรามาทานกาแฟกัน หัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟหน้าวังสุราเทพเมืองปทุม พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ กาแฟลาว BOLAVEN ดริปpatagonia และใบเอิ๊กอ๊าก สวัสดีครับ เก๊กนะครับ โอเค ได้เวลาชิมกาแฟนะครับ เช้านี้เป็นกาแฟลาว BOLAVEN ครับ เป็น คั่วกลางนะครับ แล้วก็ใช้ดริปpatagonia น้ำเต็มแก้วเลย สดชื่นยามเช้า ได้รสชาติของกาแฟ แบบไม่มีเปรี้ยวนะครับ แล้วก็กลมกล่อม ดูดปากนี่ โอ้โห กาแฟยังตลบอบอวนอยู่ในปากอยู่เลย หอมพอใช้ได้ แต่พอไปดริปเนี่ย รสชาติพวกช็อกพวกอะไรมันจะหายหายไปหน่อย แต่ก็ยังมีรสชาติของกาแฟที่ light ๆเหมาะสำหรับกาแฟยามเช้าอยู่ครับ เยี่ยมเลย พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ